สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เซ็นทรัลกันนะคะ
เซ็นทรัลโคราชใช่ไหม
ใช่
อ่ะเซ็นทรัลโคราชมีอะไรคะวันนี้
มีเทศกาลยกใหญ่
เทศกาลอะไรติ๊กตอกติ๊กตอก
มาซึริ
อ่าเขายกเทศกาลมัสลีมาไว้ที่โคราชนะคะ
อืม ใช่ มาไว้ที่เซ็นทรัล
มี อ่ามีงานถึงวันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดกุมภา
อืม ใช่
โอเคสองศูนย์สองสองใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปกัน
อืม
<laughs> ถึงงานแล้วนี่ โอ้เลตเตอร์ซี นู่นนู่นนู่นร้านอยู่ตรงมีไดฟุกุด้วยป้ามีได้มีไดฟุกุด้วย ที่เราทำกินกันวันนี้อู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 ้อันนี้อะไรโมจิเออโมจิก็น่ากิน
โมจิเหรอเฮ้ยทะเลขีที่โดเรมอนชอบ
เดินดูให้ทั่วก่อนลูกว่ามีอะไรบ้างแกงกะหรี่ฮะ
โอ้ยกินแกงกะหรี่อ่ะอ๋อน้ำลายไหลแล้วอ่ะว้าย
อันนู้นอันนู้นอันนี้อันนี้อะไรแกงกะหรี่เหรอแล้วอันนี้อะไร
เอาหนาเอาหมาทำกัน
นี่นี่นี่ราเมงราเมงลูกสาวจะกินราเมงข้อสอบอ๋ออันนี้เหรอ
หนูนั่งอ่ะ
อืมราเมงมาแล้วจะเป็นราเมงในถ้วยกระดาษเนาะ
เนาะ
อือฮึก็น้องฟ้าสั่งแบบเอ่อสูตรต้นตำรับไม่เผ็ดเลย <laughs> ใช่ไหมคะอ่าลองชิมดูสิ
ร้อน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 
ดีมากเลย พอน้องฟาบอกว่าเผ็ดก็เติมน้ำซุปให้น่ารักมากเลยเนาะได้อ่ะกินเข้าไป นี่นี่นี่ แกะแล้ว ได้แล้ว มั่มเลย เป็นไงบ้าง สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยอะอร่อยไหม หวานหรือเปรี้ยว
เปรี้ยว
เอ้า <laughs> เศร้าเลย หกสิบบาทสตรอเบอรี่เปรี้ยว อ่ะกินให้หมดนะคะ
อืมเราจะขอว่าไงกิน
อืม นี่เกี๊ยวซ่า ค่ะ อันโมจิ เหมือนกับที่เราเคย กิน มีสี่รส
ถั่วแดง
มีถั่วแดง น้องไปแต่ได้ถั่วแดงใช่ไหม กับอะไรอีก ช็อกโกแลต
กิน
แล้วก็ อ่ะ เผือกเอาไหม แล้วชีสเอาไหม เอาชีสอันหนึ่งเหรอ เอาชีสอันหนึ่ง เอาช็อกโกแลตกี่อัน
น้องจะได้เท่าไหร่
เมื่อกี้ได้กินอะไรไปบ้าง ราเมงข้อศอก
ราเมงข้อสอบ
แล้วก็ได้อะไรมา ได้โดรายากิ
โดรายากิ
แล้วก็อันนี้อะไร
ขนมน้องปลา
ขนม มันชื่อว่าขนมอะไรอ่ะ อันเนี้ย
จำไม่ได้อ่ะ
อ่ะฮะ แล้วก็จะมี อันนี้เลตเติ้ลซี อัน
เนี่ย
<laughs> โอเค
เรื่องสี
ไป
แล้วก็หนูได้กินสตรอเบอรี่ชิพช็อกโกแลตด้วย
ได้ กินไปแล้วใช่ไหม
อ่า
ตกลงจะเดินกินเลยเหรอ อ่าตามใจ อืม
จะดู
โอ้ใหญ่เท่าหน้าเลย
จริงเหรอ
เท่าหน้าเลยเท่าหน้าเลย <laughs> อ่ะลองชิมลองชิม
โอ้ แล้วช็อกโกแลตนะ
อือฮึ
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
อืม
อืม
เหมือนแพนเค้กอะ
ปลาฮื้ออร่อยทุกอย่างมันก็คือแพนเค้กนั่นแหละเอาลองกินบ้างดิ
อืม
มาชอบไหม
ชอบเป็นของที่โดราเอมอนชอบมาก
อืม งานนี้ แบบว่า
กลางกลาง
จ่ายคนละครึ่งได้ด้วยเนาะ
อืม
อืม ร้านส่วนใหญ่จ่ายคนละครึ่งได้
ใช่
อืมตอนนี้ก็อิ่ม พร้อมกลับบ้านยัง
อร่อยมาก
อือฮึ อ่ะน้องป่าจะลอง จะลองตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยค่ะแกะเลย กล่องสวยงามทีเดียวเชียว
น่ารัก เหมาะเป็นของฝาก
ตรงนี้ไฟมันออกเหลืองๆเนาะ
ฮ่า
นั่งแวะกินกันก่อนที่จะกลับบ้าน
นี่รสอะไรนะ อ่า
รสอะไรคะ
ช็อกโกแลต
อร่อยไหมอุ้ย
อร่อย อันทองเลยคุณคุณ
อืม อันนี้คืออะไรสิบตัวแปดสิบเก้าบาท
ใช่
อืม
อันนี้น่าจะชีสมั้งเห็นเขาเรียงอยู่ปะ อันนี้น่าจะถั่วแดง
เนี่ย
อ่ะ ตัดหน้าปลาดีกว่า ถั่วดำ
ถั่วแดง
เรื่องโอ้ใช่เรื่องเรื่องถั่วแดง
อ่ะอืม
น่าจะชีส
อือหือ
แปลกๆเค็มๆ
เค็มๆเหรอ
ใช่
อืม อร่อยนะเหมือนรสครีม
คล้ายๆกัน
ไม่ได้ลองรสเผือกหนูไม่เอารสเผือก หนูไม่ชอบ <laughs> โอเค
อืม
สำหรับวันนี้สนุกเนาะ
อร่อยมาก
อืม ค่ะ ฝากช่องหน่อยแล้ว
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเจอมาต้าเน่